อะไรวะ ไอ้พวกเอ้ยกูเชื่อว่ามึงเป็นตำรวจนะ แต่มึงมาคิวกูโดยไม่มีสาเหตุแบบนี้ก็ไม่ได้นะไอ้ม่วง สุดท้ายมึงก็ตายเพราะกู แต่กูดีไม่โป๊ไม่มาคิวกูแล้วไม่ตายอีก โคตร
ทุกคนได้ยินเสียงผมเปล่าทุกคน ทุกคนครับได้ยินเสียงผมไหม ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ทุกคน
อันนึง ขออันนึง มันเปลี่ยนสี อ่ะได้ยินสี ฟ้าพูดอยู่ ส่วนสีเหลืองสงสัยเราใช่ไหม เอออ่ะ8 วิ 7 วิละ เรามี quest ยิงปืนอยู่ในห้องอาวุธ มาดูกันได้ไป
เรียนสีฟ้า
เล่น เล่นแล้วหมดเลย เยอะ
ไปเก็บ
ทุกคนมันไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคน มันแค่จะเป็นเสียงสะท้อนนะทุกคน ก็กรุณาในการรับชม
มีอะไรครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
Smack some, huh, CJ? Yeah.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Why I get so bad? I thought this was family's turf.
โอ้ยเนี่ย
Yeah, it's Temple Drive now.
กูหลบ
Roll with them no more.
กูลืมตีไปนี่มาเดี๋ยวเลยไม่มาเลย ถ้ามันจับมันละ ไกโอ
อย่าไปอ่านแชทนะ ทุกคนไม่ต้องไปอ่านแชทอย่าสนใจแชทตรงนี้เลย อย่าไปสนใจเลยไม่สนใจแชทหรอก ไม่ต้องไปสนใจหรอก กำลังจะกดเลย กดทำไม ห้องอุปกรณ์ ไม่ทันแล้วแหละ 2 1 0เยี่ยมมาก ฮะ มันกดไม่ได้ มี3 วิ 2 วิ 1 วิ 0 วิ วินาทีเดียว เฮ้ย อีถึงสองสเปซ นี่แน่
เงิน อย่าคิดนะว่ากูไม่เห็นไอ้สีน้ำเงินมันขึ้นมาจากท่ออย่าคิดนะว่ากูไม่เห็นนะกูดูกล้องอยู่นะ กูดูกล้องอยู่นะกูใส่ มึงขึ้นมาจากท่อที่ห้องไฟฟ้านะ กูเป็นรปภนะตั้งกล้องไว้ที่ห้องไฟฟ้าไว้แล้วนะสีแดงก็เห็นกล้องไว้แล้วนะไอ้สีน้ำเงินมันขึ้นมาจากท่ออ่ะ โอ้กำลังเทขยะอะไรตัวนั้นเห็นขึ้นมาจากท่อคาหนังคาเขาเลย
ไหนไหน
แล้วก็ฉัน
ไหน
กำลัง
ไหนไหน
เท ยะ
เหรอครับ คุณสีเหลือง
แบบ
คุณเห็นคุณสีน้ำเงินเป็น
ยะ
มุดมาจากท่อเหรอครับ ใช่ไหมครับ ฮะใช่เปล่า
มีโจ๊กนะครับ ระวังด้วยครับ มีโจ๊ก มีโจ๊กนะครับ ทุกคนระวังนะครับ เดี๋ยวโจ๊กมันจะชนะ
9 วิแล้วเหรอวันนี้
เราจะบอกให้
เลย
สีเหลืองจะบอกรู้ไหมเมื่อกี้หัวโขกกำแพง
วินาที Oh my gosh ฉันต้อง
เมื่อกี้หัว
ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่บอกตั้งแต่แรกอะ
โง่ต้องหัวโขกกำแพง
ฉันคุยเพลินไปหน่อย มันจะให้ถึง
แทบตีลังกาออกยาน
ให้ถึง23 วิเลยถ้าถึง24ก็แพ้ค่ะ จริงๆถ้าถึง24 วิแพ้
พูดอะ ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรก ผมเล่นไม่เป็น
คนหัวสีชมพู
สีน้ำเงินเป็นฆาตกร
สี ชมพู
สีน้ำเงินเป็นฆาตกร ว่าอะไรเหี้ย
กินตัวเฟสส่วนอันตัวเฟส เย้ไอเย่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 เย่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 
ไอ้หน้าหีตาลาลาชนะแล้ว
นี่ นายอำเภอ Oh my god, oh my god, oh my god.